โกโก้มันหวานอยู่แล้วไม่พอไงเราต้องเพิ่มหวานไปอีก
ชีวิตขาดหวานไม่ได้
งั้นก็ขาดพี่ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวพี่ได้ช็อตอีกอะเดี๋ยวพี่ได้ช็อตคน คนแบบโอ๊ยพี่ตรงน่ารักจังเลยพี่ตรงนู่นนี่นั่น
ใครว่าหยอดพี่พูดจริงทั้งนั้น
ซ้ำ มุกซ้ำ
ไม่เคยซ้ำครับ
แล้วถ้าแบบ ยันแบบตอนแบบสมมติได้เป็นแฟนกันยังจะหยอดอยู่ปะ
อะไรนะพูดอีกทีดิ พูดใหม่ดิยังไงนะอะไรนะ
สมมุติว่าแบบได้เป็นแฟนกันอย่างเงี้ยยังจะหยอดอยู่ปะ หรือว่าพอได้เป็นแฟนแล้วก็ไม่หยอดละ
จะได้เป็นไหม
<laughs> ไม่รู้เอ้ยตอบคำถามหนูก่อนถามก่อนนะ
<laughs> ผมปะ
สมมุติว่าอ่าถ้าได้เป็นเนี่ยจะหยอดอยู่ปะ
ก็จะหยอดอยู่อย่างนี้แหละ พี่จะปวดหนูอย่างนี้แหละ หนูไม่ให้พี่ออก
คลิปนี้
YouTube แล้วเหรอ
หนูขอถ่ายกับน้องก่อน
ทุกคนครับ ทุกคนครับเบสไม่ให้ผมออก
พี่ไม่
YouTube แล้วครับ
หนูขอถ่ายกับน้องก่อน
หนูไม่ให้พี่ออก
คลิปนี้
YouTube แล้วเหรอ
หนูขอถ่ายกับน้องก่อน
ทุกคนครับ ทุกคนครับเบสไม่ให้ผมออก
พี่ไม่
YouTube แล้วครับ
ไม่จากไปไหนเพียงเธอหลับตาเท่านั้น ฉันจะไปคุ้มครองป้องกัน